สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีก็มาในลุคแดงมาเลยนะคะ คนไทยเนี่ยมีคำว่าแดงเนี่ยต้องหลายอย่างนะคะ สีแดง แดงแดง แดง แดงแจ๊ดแดงแจ๋ นะคะ ความหมายใกล้เคียงกันแต่โดยสีรุปก็คือสีแดงนะคะ
ป้าทุนด แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา
เหตุผลที่ป้าทุนดีใส่เสื้อสีแดงเพราะ
แกก็เล่ากันไป
กำลังจะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ก้าวเข้าสู่วันปีใหม่ของชาวจีนนะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ทีนี้ วันปีใหม่ของชาวจีนเนี่ย
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
เราก็เรียกว่าวันตรุษจีนนะคะ
แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
ป้าทุนดีเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะ เพราะว่า
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ช่วงนี้หัดตัดต่อล่องหนหายตัวใช้ความคิดเยอะ
สักหน่อยเป็นไร
หัวงอกเลยค่ะ พูดต่อเรื่องสีแดง ป้าทุนดีเนี่ย เป็นลูกครึ่งไทยจีนนะคะ คุณแม่เป็นไทย คุณพ่อขอประทานโทษ คุณแม่เป็นคนจีน เป็นอาหมวยเลยอ่ะ ตึงหนังเกี้ยเลยนะคะ แต่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนไทย ไทยแท้เลย แล้วก็ไทยล้อหล่อ ป้าทุนดีเนี่ยก็เลยได้รับสิ่งดีๆมานะคะ
ป้าทุนด
ไม่อยากจะยกตัวีเองเลยว่าหน้าตาพอดูได้นะคะ
แกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่ากันไป
<laughs> ทีนี้ป้าทุนดีจะบอกว่า
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
เทศกาลตรุษจีนน่ะหรือวันปีใหม่ของคนจีนเนี่ยนะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ปีนี้ตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะแกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
2565 นะคะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ทีนี้ทำไม จึงมี เทศกาลตรุษจีนหรือปีใหม่ของชาวจีนในช่วงนี้
สักหน่อยเป็นไร
ป้าทุนดีก็จะเล่าให้ฟังโดยประสบการณ์นะคะ ไม่ต้องเอาเรื่องที่ป้าเล่าไปเป็นข้ออ้าง ไปเป็น อ้างอิงนะคะ อย่านะคะ อันนี้ป้าทุนดีเล่าโดยประสบการณ์ป้าทุนดีเนี่ยไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยบ่อยๆ เป็นเมืองที่ชอบอะค่ะ ไปทั้งกุ้ยหลินเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง แล้วก็ที่ไปมาสุดท้ายก็คือฮาบิน ฮาบินเนี่ยป้าทุนดีไปช่วง 2 ถึง 8 ธันวาคมปี 62 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย พอกลับมาก็เจอโควิด เรียกว่ามาอย่างเฉียดฉิวนะคะ ป้าจะเล่าว่าตอนที่ป้าไปฮาบินเนี่ยนะ น้ำแข็งทั้งเมืองเลยอะ เดินไปตรงไหนนะคะ ก็มีน้ำแข็งทั้งนั้น เราต้องเตรียมความพร้อมไปนะ ใส่รองเท้า ที่ป้องกันความหนาวเย็นใส่เสื้อใส่หมวก เหลือแต่ตานะคะแล้วก็ กับลมหายใจอ่ะดีว่าไม่ออกมาเป็นน้ำแข็งแล้วต้องใช้เรื่อยๆนะคะ ตลกตลก ทีนี้ ช่วงนั้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าหิมะเต็มเมืองอ่ะ เขาก็ปลูกพืชพันธุ์อะไรไม่ได้นะคะแต่เมื่อ วันเวลาเลยมาถึงในเดือนกุมภาพันธ์โดยประมาณเนี่ยน้ำแข็งก็จะละลายหมด เขาก็จะเริ่มการเพาะปลูกของชาวจีนซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่การดำเนินชีวิตใหม่ ทีนี้คนจีนเนี่ยป้าก็พอจะรู้ว่าเขาก็จะมีการไหว้นะคะไหว้ในที่นี้เนี่ยไหว้หลายอย่างไหว้ทั้ง บรรพบุรุษไหว้ทั้งเจ้าที่เจ้าทางไหว้ทั้งคนที่ตายไปแล้วไม่มีญาติอะนะไหว้หลายที่ตอนที่ป้าเด็กๆอะ แม่ก็จะพาไปไหว้แม่ป้าเป็นสาวโพธารามนะคะ ก็จะพาไปไหว้บ้านกงบ้านอีบ้านกู นะหลายบ้านน่ะแม่ก็จะเตรียมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการไหว้ต่างๆเนี่ยไป เราจะไปโดยรถไฟ สมัยก่อนโน้นน่ะรถไฟจากนี่ไปโพธารามเราจะมีตั๋วสีน้ำตาลน่ะเสียดายจังเลยป้าไม่ได้เก็บไว้สักใบอ่ะ ค่าโดยสารรถไฟหวานเย็นน่ะนะคะจากราชบุรีไปโพธารามเนี่ยคนละ50สตางค์50สตางค์อะนะคะเด็กๆเข้าใจนะถ้าพูดว่า2สลึงเด็กก็คงไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ไปทำพิธีไหว้บรรพบุรุษน่ะ แล้วก็ กลับบ้านตอนเย็นนะมีรถไฟช่วงเย็นกลับมาประมาณ 4-5 โมงเย็นน่ะป้าก็จำความรู้สึกอันนั้นน่ะได้ดีมากๆอ่ะนะคะ กู ก็คือน้องแม่นะคะหรือพี่แม่ถ้าพี่แม่ก็อาเหล่ากูนะคะเขาก็จะเห็นสีผิวของป้าเนี่ย ป้าเป็นคน บอกแล้วไงคะรับสิ่งดีๆมานะ จากพ่อมีสีน้ำตาลน่ะผิวสีน้ำตาลสีน้ำผึ้งอย่างเงี้ย นี่มองโลกในแง่ดีนะป้าก็รับสีน้ำผึ้งเนี่ยมา พอไปเจอกับกูอะค่ะตอนนั้นเราเด็กๆนะคะสัก ไม่เกิน10 ขวบอะกูก็จะเอามือเราเนี่ยไปเทียบอะกูเป็นคนจีนอะก็ขาวจั๊วะเลยแต่ป้าทุนดีดำอะป้าทุนดีก็พลิก เอาฝ่ามือเนี่ยค่ะเอาไปเทียบ กับผิวของกูนะคะกูก็หัวเราะอะว่า เราเนี่ยไปวิ่งรวมกับญาติอะ ตัวเราดำกับเพื่อนเลยอะแล้วป้าทุนดีเมื่อตอนเล็กๆอะจะบอกให้ว่าดำกว่านี้อีกนะ เนี่ยป้าก็เล่าความทรงจำนะคะ ทีนี้การไหว้เนี่ย คนจีนเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนะไม่ใช่ว่าคนไทยไม่มีนะคะแต่ระดับความคิดเห็นของป้าเนี่ยป้าว่าคนจีนเนี่ยมี ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยสูงมากนะคะ จะเห็นว่าเขาก็จะมีสุสานใช่ไหมของบรรพบุรุษอะ ไหว้กันต่อเนื่องหลายเจเนเรชันนะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงความกตัญญูอย่าง ยาวนานนะคะ ป้าก็มาเล่าให้ฟังอะตรุษจีนก็จะมีการแตะเอียนะคะ ป้าอาจจะพูดไม่ชัดนะ เป็นลูกครึ่งจริงอะแต่พูดไม่ค่อยชัดอะ แต่รู้ว่าคำพรที่เขาให้มาก็คือที่เขานิยมให้กันก็คือ ซินเจียอยู่อีซินนี่หกชัยนะคะอันนี้ป้าก็กลัวคนมาแย่งซีนน่ะเลยออกมาคุยเรื่อง ตรุษจีนซะก่อนนะคะตรุษจีนนี่มีข้อถือหลายอย่างนะ เช่น เขาจะไม่กวาดบ้านอะในวันถือนะคะ คือกวาดบ้านเราก็จะต้องกวาดออกทางหน้าบ้านบ้างหลังบ้านบ้างอะไรเหล่านี้เขาก็ถือว่าจะทำให้โชคลาภเนี่ยหมดไปนะคะ เราก็เข้าทางป้าเลยเพราะว่าขี้เกียจนะคะ ทีนี้การไหว้ต่างๆเนี่ยก็จะมีหมูมี ของดีๆทั้งนั้นมีหมูมีไก่นะคะ ตอนป้าเด็กๆนี่ก็กินแมงกะพรุนทะเลอ่ะ อร่อยอร่อยนะ แต่พอแก่แล้วไม่กล้ากินอ่ะมันเลื่อมเลื่อมลื่นๆในปากยังไงก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้ป้าจะบอกว่า ก็เป็นความสนุกในช่วง ตรุษจีนน่ะนะ แล้วก็จะได้เงินแตะเอียมานะคะ ตอนก่อนนี้เงินมันแพงอ่ะนะ ก็จะได้มา8บาท4บาท10บาทก็ดีใจจนตัวสั่นนะคะ ทีนี้ ปีนี้ทองอ่ะ ราคาเกือบบาทละ 30,000 นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะซื้อทองให้กันเนี่ยคงเป็นเรื่องยากอะนะคะ ก็อย่าไปหวังเลยค่ะ ทองเพชรเหล่านี้เป็นสิ่งสมมุตินะคะ ป้าทุนดีใส่ต่างหูเนี่ย นี่คู่นี้ไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำนะคะ คนให้มานะคะ คู่หนึ่งก็ไม่กี่สตังค์หรอก ใส่แล้วมันก็ดูดี มันขึ้นอยู่ไม้แขวนน่ะนะคะ ทีนี้เรื่องที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ป้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวัน ตรุษจีนนะคะ และตลอดไป สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ เป็นความโชคดีของทุกคนคือ 1. สุขภาพดีค่ะ 2. มีเงินใช้ มีเงินใช้ในที่นี้ไม่ต้องถึงกับรวยหรอกค่ะ เอาเป็นว่าไม่ลำบากยากเข็ญนะคะ มีที่นอนอบอุ่น มีบ้านอยู่ มีเงินใช้ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็น่าจะพอแล้วไหม บางทีเนี่ยป้าทุนดียังนึกเสียดายเลยบ้านป้าเนี่ยบอกจริงนะของเยอะมากอ่ะเป็นคนนักซื้อนักสะสมพอถึงวันเนี้ยป้าเก็บทิ้งอ่ะเพราะปลวกอะค่ะเข้ามารังแกนะคะเข้ามารังแกที่บ้านป้าเนี่ย ป้าต้องซื้อยามาทำบาปทุกวันอะยากำจัดปลวกนะคะตอนนี้เรื่องที่หนึ่งละ เรื่องที่สอง ก็คือ วันนี้เราจะเห็นข่าวว่านายกของไทยเราอะนะไปเยือนซาอุดิอาระเบียเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานี้นะคะวันนี้เราก็ได้รับข่าวดีนะคะว่า จะมีสายการบินซาอุดิอาระเบียบินมาเมืองไทยเนี่ยค่ะในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมอันนี้นับว่าเป็นก้าวใหม่ ซึ่งในอดีตเนี่ย32 ปี30 74ลบ32เหลือเท่าไหร่นะป้าอายุ74เอา32ลบไป ความขุ่นเคืองทางการเมืองนะด้วยสาเหตุที่เราทราบกันดีอยู่แล้วอ่ะก็ทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยหายไปตั้ง32 ปีคราวนี้นับเป็นนิมิตหมายใหม่นะคะเราจะเริ่มต้น ก่อความรักความผูกพันความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตร ระหว่างประเทศนะ สมัยก่อนนี้ป้าเคยได้ยินนะคนไปทำงานซาอุดิอาระเบียเนี่ยกลับมาเขารวยๆอ่ะ แต่พอไปสัมภาษณ์จริงๆเขาบอกเขาลำบากนะไปอยู่ที่นู่นน่ะทำงานแต่ว่าที่รวยกลับมาเนี่ยเพราะไม่ค่อยได้ใช้เงิน ขาไปก็บอกว่า ขาไปเสียนา ขามาเสียเมียนะคะเพราะผู้หญิงอ่ะ รอนานแล้วก็ทนความเปลี่ยนแปลงความเหงาหงอยของชีวิตไม่ได้ก็แต่งงานไปผู้ชายกลับมาจากซาอุ ก็เมียก็ไม่มีละนะครับขาไป ขายนาไปพอกลับมา ก็ไม่มีเมียคนที่ใช้สำนวนเนี่ยป้าว่าเก่งมากเลยอะ ขาไปเสียนาขามาเสียเมียนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพลงหรือเปล่าป้าก็จำไม่ได้ละนะ ทีนี้ป้าจะบอกว่าการที่ซาอุจะมาเปิดความสัมพันธ์กับไทยเนี่ยมันทำให้การท่องเที่ยวต้องเฟื่องฟูนะคะเพราะว่าคนย่านนั้นนะเขาค่อนข้างจะ มีสตังค์อ่ะเป็นคนรวยอ่ะก็จะมีโอกาสที่จะเอาเงินมาใช้ในบ้านเมืองเรานะคะบ้านเมืองเราก็จะ กระดีกระดาเรื่องเศรษฐกิจดีขึ้นน่ะนะคะป้าก็รู้สึกดีใจนะคะ Get ready for Thai นะคะก็เป็นสำนวนที่ เมื่อกี้ป้าแอบจำมาจากทีวีว่าเขาพูดในลักษณะเนี้ยนะคะว่ามันจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับเมืองไทยนะคะที่จะรับแขกบ้านแขกเมืองจะนำเศรษฐกิจ มาให้เรา พัฒนาขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องความน่ายินดี ของคนไทยทุกคนนะคะ ทีนี้ เรื่องถัดไปป้าก็จะบอกว่า ป้าเนี่ยดีใจดีใจนะ ด้วยเหตุผลว่าป้าอายุมากแล้วอ่ะไม่อยากย้ำว่าอายุเท่าไหร่นะ หลายคนคงทราบแล้วนะคะ ป้าก็ทำ YouTube มาจนบัดเนี้ยป้าเริ่มทำ20 พฤษภา 2020 ค่ะ แล้วก็มาสำเร็จผ่านเกณฑ์ของ YouTube คือมี Subscribe 1,000 นะคะกับมีเวลา ที่คนมาดูในช่องเราเนี่ย 4,000 ชั่วโมงอ่ะป้าใช้เวลาสำเร็จ ประมาณ 7 เดือนค่ะมาสำเร็จในวันเกิดลูกชายเลยนะ 11 ธันวาคมนะคะและจากนั้นมาป้าก็ ทำมาด้วยความอดทนอ่ะ ทีนี้ถามว่า ป้าแก่แล้วอ่ะทำไมจึงหันมาทำมันเป็นของชอบค่ะ ป้าเคยเขียนบล็อกใน OK Nation นะโม้อีกแล้วแต่สิ่งที่ป้าพูดเนี่ยเป็นความจริง พอมามี YouTube เนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราตื่นตัวเราอยากจะทำเราเห็นคนทำสนุกดีอะนะบางคนนี่มีเทคนิคมีลีลามีการพูดมีการตัดต่อมีเอฟเฟกต์ มันดูดีอะนะป้าก็ค่อยๆทำ เมื่อเช้านี้นะคะป้าโทรไปสั่งกุ้ยช่ายเจ้าที่ ป้าเคยทำ YouTube ให้เขาอะนะคะป้าจะจั่วหัวเรื่องว่า แจกสูตรกุ้ยช่าย ตำนาน เมืองราชบุรีนะที่เป็นความลับตลอดมา คลิปนี้ค่ะป้ามีคนดู 110,000 คนนะคะแล้วก็เป็นคลิปปังของป้า ที่ทำให้ป้าเนี่ยสำเร็จเร็วภายใน7 เดือนแต่จริงๆอ่ะมีคนที่สำเร็จเร็วกว่าป้าเยอะ แต่ป้าแก่แล้วอ่ะ7 เดือนสำเร็จก็นับว่าใช้ได้นะคะพอป้าโทรไปถามว่า คุณรัฐเขาชื่อคุณรัฐนะคะกุ้ยช่ายหมดหรือยังคะเขาบอกว่าวันนี้หนูไม่ได้ทำอะค่ะเพราะว่าจะรอตรุษจีนหลังตรุษจีนอ่ะป้าทุนดีคงได้ทานนะคะ ทีนี้เขาก็คงจะ รู้สึกดีกับเราอะนะคะว่าการที่เราไปทำ YouTube ให้เขาอะกุ้ยช่ายเขาขายดีมากเลยอะ แต่ก่อนนี้อาจจะต้องเข็นมาขายนอกบ้าน หรือแม้แต่ขายที่หน้าบ้านก็ใช้เวลาถึง8 โมง 9 โมงจึงหมด แต่เดี๋ยวนี้6 โมงอ่ะ หมดแล้วค่ะ และที่สำคัญคือเขาทันสมัยนะเขาทำตามออเดอร์นะคะเขาก็ชื่นชมมากเลยขอบคุณป้ามากว่าทำให้เขาเนี่ย ขายดีนะแล้วก็มีคนโทรมาทุกวันเลยก็จะบอกว่า อ่าน YouTube ดู YouTube อะเรื่องนี้รู้มาจากช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ ป้าก็ปลื้มอะ ป้าก็บอกเขาว่าเราเนี่ยวินวินนะคุณก็สำเร็จป้าก็สำเร็จเพราะกุยช่ายเนี่ยทำให้ป้ามียอดวิวสูงขึ้นนะ ป้าก็คุยกับเขาเราดีใจนะคะคุณรัฐเจ้าของสูตรนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะป้าก็รู้สึกว่าป้าทำให้เขาเนี่ยโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะ วันนั้นมันเป็นวันที่โควิดอะแรงมากเลยของราชบุรีป้าก็ไม่กล้าไปไหน ก็เลยโทรศัพท์ ร้านนี้นะคะว่าเอามาส่งป้าที่บ้านได้ไหมอ่ะเขาก็บอกว่าได้ สายๆเนี่ยนะป้าก็บอกด้วยความยินดีค่ะ พอสายๆก็มีผู้ชายอายุประมาณ40เศษๆอ่ะ ขับรถเครื่องมาส่งนะคะป้าก็ถามว่าอุ้ยอยากทำ YouTube จังเลยทำได้ไหมเขาก็บอกกับป้าว่าผมต้อง ไปปรึกษากับที่บ้านดูก่อนนะคะ แล้วเขาก็โทรศัพท์มาบอกด้วยความยินดีเลยแต่นี้พอป้าไปวันที่นัดกันนะคะ ป้าตกใจเลยเขาทาสีบ้านใหม่นะโดยน้องสาวน้องเขยมาช่วยกันทาใหม่ ทำท่อระบายน้ำใหม่นะคะ จัดบรรยากาศไอ้ตรงที่ ปรุง ที่ทำกุยช่ายอะนะคะให้มันดูดีดูสดใสดูสะอาดงามตา ป้าก็ไปถ่ายมาตอนนั้นป้าเพิ่งหัดทำอ่ะก็คุยกันแบบดิบๆอ่ะนึกจะคุยอะไรก็ซักถามเขาก็บอกหมดไม่มีคำว่าปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แต่ก็ ไม่วายมีคนก็โทรมาต่อว่าแบบเนี้ยให้ไม่จริง คอมเมนต์มาต่อว่า ทำไมอ่ะไม่บอกสูตรน้ำจิ้มด้วยอ่ะว่าใส่อะไรเท่าไหร่นะป้าก็ใจเย็นตอบไปว่า น้ำจิ้มเนี่ยมันรสลิ้นใคร รสลิ้นคนนั้น เขาใช้ชิมค่ะคนโบราณเนี่ยเขาบอกไม่ถูกหรอกว่าจะใส่ซีอิ๊ว กี่ถ้วยจะใส่น้ำตาลกี่ถ้วยจะใส่พริกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไส้อ่ะมีไส้มันแก้วนะคะไส้กุยช่ายไส้เผือก ไส้หน่อไม้สี่ไส้เขาก็ทำให้ดูนะแต่จะถามว่าเขาใส่อะไรเท่าไหร่เนี่ยเขาตอบไม่ได้นะคะป้าก็คิดว่า คนจะทำจริงๆอ่ะ แค่นี้ก็ต้องทำได้เหมือนป้าเนี่ยอยากทำ YouTube จริงๆอ่ะ บาง YouTube นะ บางเรื่องบาง เอฟเฟกต์เนี่ยนะคะ ป้าเข้าไปดูเนี่ยตั้งนานนานน่ะดูจากหลายครูนะคะ ทั้งอาจารย์เสกสรรครูบี นะบียอนนะคะแล้วก็ครูบีผู้หญิงมี Nice to meet you แล้วก็อีกหลายคนน่ะถ้าป้าเอ่ยชื่อไม่หมดต้องกราบขออภัยนะคะ ทุกคนน่ะล้วนเป็นที่พึ่งของป้าทั้งสิ้น ป้าเป็นคนทำอะไรทำจริงอ่ะก็เคยเล่าแล้วว่า ถักผ้าคลุมเตียงอ่ะ1 ปีนะคะได้ผ้าคลุมเตียง6 ฟุตอ่ะป้าก็ทำมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น ป้าเนี่ย จะเป็นคน ชอบอ่านชอบค้นคว้าแล้วก็ชอบไปดูอ่ะว่าเขาทำยังไงนะมันถึงออกมาแล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางเรื่องทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะแต่ อาศัยว่าเราทำจริงนะคะแม้จะป่วยไข้อ่ะบางทีป้าก็ หมดแรงไปเหมือนกันนะแต่ความป่วยไข้ของป้าไม่ได้เกิดจากการทุ่มเททำ YouTube อะค่ะมันด้วยสาเหตุอื่นๆนะคะ ก็ป้าก็จะเล่าให้ฟังว่าความแก่ของป้าเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคในการทำ YouTube ค่ะ คนแก่คนเด็กนะคะทำได้ทั้งนั้นอะถ้าจะเอาจริงอะเรามีความพยายามอะนะคะ ความพยายามจะสู่ความสำเร็จเสมอนะคะ ทีนี้ ตอนนี้ป้าก็มีช่องหนึ่งนะเอ่ยชื่อคนก็รู้จักกันหมดอะ ช่องครูสวัสดิ์อะค่ะ ป้าติดตามนะแทบทุกคลิป บางคลิปถ้าป้าพลาดไปเนี่ยก็อาจจะด้วยเหตุผลอื่นๆน่ะป้าก็ไปดูครูสวัสดิ์นี่ทำอะไรสนุกสนุกตั้งแต่แรกเลยนะ เปิดมาไตเติ้ลก็มีรูปที่เป็นช่องๆรวบรวมกิจกรรมต่างๆนะคะ ระหว่างขุดดินสับ กล้วยครูสวัสดิ์ก็จะมีมุกอะโยนผ้าไปให้แฝดครูสวัสดิ์ให้คนนี้ไปทำแทนเนี่ย ป้าก็รู้สึกดีอะแต่ป้าก็ไม่เคยถามครูสวัสดิ์สักคำอะว่า เอฟเฟกต์เหล่านี้ทำยังไงนะคะป้าก็มาค้นน่ะ นะทุกอย่างเนี่ย มันมีคนที่เขาอยากจะให้อะนะคะ ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าครูสวัสดิ์ไม่อยากให้นะเพราะ จริงๆแล้ว การที่เราจะให้อะไรใครเนี่ย มันต้องเป็นความต้องการของผู้อยากได้อันนี้เป็นคติของป้านะเช่น การให้คำแนะนำใครเนี่ย นะ ก็จะต้องให้คำแนะนำเมื่อเขาต้องการถามเราอะ ถ้าเขาไม่ต้องการถามเขาไม่ได้ถามเนี่ยเราก็เฉยซะนะคะ ป้าเรียนมาสาย นิเทศการศึกษาและพัฒนาหลักสูตรนะคะป้าก็ ลองทำอ่ะบางคลิปเนี่ยทำบางบอกไม่อาย ทำเป็น10นะคะแล้วออกมานะก็ไม่สำเร็จหมดหรอก การพูดตอบโต้กันเนี่ยจะให้ยาวกว่านั้นน่ะป้าก็งงมากเลยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้อ่ะมันได้สั้นๆและบางทีอีกฝ่ายนึงนั่ง ตอบไม่ได้อ่ะมันก็เลยเป็นมุกของป้าไปว่าป้ามีอะไรจะถามอ่ะถ้าให้คุณแนะนำอ่ะว่าจะให้ป้าทำเนื้อหาหรือคอนเทนต์อะไรน่ะคุณช่วยป้าได้ไหมแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะความที่ ป้าวางแผนไว้แล้วป้าก็ทำเป็นว่าคิด จริงๆอ่ะหลังจากที่ป้าทำคิดอย่างเงี้ยนะคะมันมีคำตอบ แต่ป้าเนี่ยเอาคำตอบนั้นนะออกมาไม่ได้มันเศร้าไหมคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าทำใหม่ คำชื่นชมของครูนะคะไม่ว่าจะเป็นครูเสกสรร ครูบีนะคะ ลุงโจ นะ อีกหลายๆคนน่ะถ้าป้าเอ่ยนามไม่หมดอ่ะอย่าโกรธกันนะคะ ก็เป็นประโยชน์กับป้าทั้งนั้นน่ะป้ารู้สึกปลื้มป้าปิติแล้วก็มันเป็นเหมือน เติมน้ำมันน่ะ หล่อเลี้ยงใจหล่อเลี้ยงความคิด หล่อเลี้ยงความอุตสาหะพยายามของป้านะคะ ป้าเห็นบางคนน่ะทำแป๊บเดียวอ่ะนะคะยอดวิวอ่ะไปถึง10 ล้านนะคะ กว่า10ล้านเช่นคุณเบตงสุดยอดชายแดนสยามหรือคุณชเวงอ่ะชเวงเรือโบราณนะคะ เนี่ย ไปเร็วมากเลยอ่ะนะป้าก็ทำไม่ได้แต่ป้าก็คิดว่าป้าไม่ถอยอ่ะป้าก็จะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ70กว่า ยังไม่ครบแสนนะ อาจจะยังไม่ได้โล่เงินน่ะ หรือว่าต้องรอไปชาติหน้าป้าก็ไม่รู้อ่ะนะคะ <laughs> ก็ สุขภาพป้าดีอ่ะนะ ป้าก็จะสู้ต่อไป วันไหนสุขภาพไม่ดีก็เข้าโรงซ่อมนะ แล้วก็กลับมาทำต่อไปค่ะป้าก็จะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่จะ พ้น อะไรนะคะไกลเกินเอื้อม ถ้าเราพยายามนะคะ เราต้องมุ่งมั่น แล้วเราจะประสบความสำเร็จนะคะ เอาละค่ะพูดมาเยอะๆพูดแบบไม่ได้เขียนบทนะ นึกอะไรได้ก็พูดไปอย่างนั้นนะคะ ป้าก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เป็น FC ของป้านะคะแล้วก็คนที่ผ่านมาแบบเฉียดเฉียดฉิวฉิวนะก็ให้โชคดีมีความสุข นะคะสิ่งแรกคือเอาสุขภาพไว้ก่อนนะปีใหม่ละเนี่ยไม่ทันไรเลยหมดเดือนละหมดเดือนที่1ละนะคะแล้วก็ จะเข้าตรุษจีนเดี๋ยวก็จะสงกรานต์นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขคนที่มุ่งมั่นจะทำ YouTube ให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ก็ทำต่อไปค่ะ อย่าท้ออย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังดูป้าเป็นตัวอย่างแก่ขนาดนี้ยังไม่ลดลาวาศอกนะคะกับความพยายามก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะฟังป้ามานานๆ ถามจริงป้าพูดมาตั้ง13นาทีนะคุณฟังกี่นาทีคะ นะฟังกี่นาทีก็ไม่ว่าแค่เห็นหน้าป้าป้าก็ชื่นใจแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ